สวัสดีเช้า FC ช่องรถไฟไทยครับ วันนี้ พามา ชมทะเลหมอก ตอนเช้า แถวสถานี หน้า ม.พะเยาครับ โอ้ละทำงานกันคนละฝั่ง คนละเขาฝั่ง เป็น งานสะพานนะครับ ฝั่ง สองฝั่งนะครับ ฝั่งบ้านฝั่งนู้นสะพานหนึ่งครับ แล้วฝั่งเราสะพานหนึ่ง
ถอยหลัง73
เราอยู่คนละฝั่งเขานะครับเพื่อน ฝั่ง แมคโครนู้นแหละนะครับ เราก็อยู่ฝั่งสะพานฝั่งนี้นะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ แถวหน้า ม.พะเยา หมอกลง หนา เก็บภาพบรรยากาศเช้าๆอัปเดตเพื่อนๆ วันนี้ 25 ธันวาคม 2567 ครับณสถานีหน้า ม.พะเยา รถดินก็ยัง วิ่งกัน ตลอด ทัศนวิสัยไม่ค่อยดีสายๆคงจะ หมอกบางลง เริ่มจางละ สรุป ปลายปีนะครับแถวๆหน้าสถานีหน้า ม.พะเยาก็ยังไม่มีอะไรนะครับสรุปยัง ไม่มีอาคารนะครับ เป็นการเคลียร์พื้นที่ที่จะสร้างสถานีนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสะพาน สะพานสองฝั่ง สะพานคู่ฝั่งนู้น นะครับกับฝั่งนี้ที่มีบ่ออยู่ บรรยากาศ วันนี้ 13 องศานะครับ เช้าๆ 13 องศาตื่นมาสัก 6 โมง 13 องศา ตอนนี้ก็ขึ้นมา 14 แล้ว 14 องศา อากาศเย็นนะครับอากาศเย็น ถ้ามีแดดออก นะครับหมอกก็จะค่อยๆจาง ทัศนวิสัยก็จะดีขึ้นนะครับ จะเริ่ม เห็นกันละครับ รออีกสัก ชั่วโมงนึงนะครับรอให้แดดออก พาเพื่อนๆที่แหละอยู่แถวๆหน้า ม.พะเยาเนี่ยครับ ชมการ ทำงานนะครับแล้วก็เคลียร์ลิง สถานี เก็บบรรยากาศเช้าๆเก็บบรรยากาศช่วงที่ยัง ไม่มีอาคาร สรุปนะครับหน้า ม.พะเยา ยังไม่มีอาคารนะครับยังเคลียร์ลิงกันอยู่นะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ก็คงจะผู้รับเหมาเข้า งานอาคารก็คงจะมี ก็ยังทำงานกันอยู่นะครับวันนี้วันที่ 25 แล้ว แดดเริ่มมาแล้ว ก็ไล่สรุปไปนะครับเมื่อวาน RB 135 ก็สรุปจบไปได้เสา 10 ต้น หัวปิ้น 8 หัว ครับ ถ้าไล่มีโอกาสก็ไล่สรุปผล ปลายปีให้เพื่อนๆได้ ทราบความคืบหน้า ส่วนงานสถานีหน้ามอพะเยาก็ยัง นะครับยังไม่มีอะไรครับยังว่างเปล่ายังเป็น พื้นที่ว่างเปล่า ต้องรอปีหน้านะครับปีหน้า ครับ สรุป 0% นะครับยังไม่มีงานก่อสร้าง ครับมีแต่งานตอกเข็ม สะพานฝั่งโน้นนะครับ นิดหน่อยนะครับ ก็ หมอกลงหนานะครับ ทัศนวิสัยไม่ค่อยดีมอง แต่มองไกลๆก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็สรุปกันนะครับปลายปี แถวนี้เป็นสถานีหน้ามอพะเยา ไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับแล้วเราจะไป ที่อื่นต่อครับน่าจะไปแถวแถวลำปาง อำเภองาว ครับ โชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ